อาลู มึงดู iPhone
เนี่ยไหนท่าเต้น
ไม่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 มัน
มันคือท่าเต้นเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นท่าโชว์ iPhone ดูดู
แล้วคนอื่นมีไหม
ไม่มี
กูก็มีเนี่ยกูกดเนี่ยกูกดอะไร
ไม่มี
กดอะไร
ไม่มีมึงไม่มีกูมีมือถือกูมีมือถือ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้านี่ไงกูมีมือถือ
ไหนในมือถือ
ไหน
กูมีความฝันมากๆเลยเว้ยกูอยากได้แชมป์ไอพีอะลงไหนดีวะพวกมึงว่า
ทำแบทแมน
เดิมที่เดิม
ที่เดิมเหรอ
เมื่อกี้ก็ได้ลุ้นแล้ว
ไม่ได้ลุ้น
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ
นั่นน่ะดิ
เราไปลงนี่เราไปลงเราไปลงนี่ทำทำ
บ้าน
เฮ้ยนี่ใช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 ่
แบทแมนนะ
เออทำแบทแมนเออ
กูลงนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยวกูลงในถ้ำเลย
กูลงบลูเลยนะ
อืมผม
มีคนมา
บล็อกนะ
ลงกลาง
มีคนมากับเราเปล่า
ผมลงกลางรูนะ
อยู่ตรงกูเนี่ยอยู่ตรงกูเนี่ย
อยู่ตรงมึง
กูตัดล่มเลย
ไอ้พวก
ผมตัดเลย
มัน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 ไม่มันในนี่มันไม่เข้ามึงไม่เข้ามึงไม่เอามึงไม่เอามึงมันจะมาเอากู
ขี้โม
เฮ้ยสวยกูลงมาแบบเท่เลยอะไม่
มันไม่ลงเหมือง
โอ้
ต้องตัดล่มด้วย
โก้
อยู่ข้างนอกเหรอ
อืม
อยู่ตรงกูเลย
โอ้สุดยอดเปิดมาของโคตรเยอะที่นี่ของเยอะจังวะโคตรเวอร์อะ
โอ้โหเฮ้ยแล้ว แล้ว ไอ้เหี้ยแล้วข้างบนนี้แม่งไม่มีปืนเลยเหรอ
วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง
ก็บอกอยู่ให้ลงตรงนี
เฮ้ย้ ลงน้ำเอ้า
เยอะแล้วเหรอ
เดี๋ยวเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
ทีม
อะไรอะไรดังป๋อม
เงียบก่อน
ทีม กูกูแตก ทีม
เจเซลมี่
โอ
โว้ย เอ็ม สอ้งสี่เข้า
พรีบอยนอนยิงไอ้บอยมันเข้มแบบเด็กไฟเอ็มเลยว่ะ
ไปแล้วหนึ่ง
แอคแอคโปร
เออแอคโปร
กูอยู่คนเดียวไงเฮีย
คนอยู่ตรงพี่บอยมีกี่คนนะ
จริงมีตัวเดียว
เมื่อกี้มันลงสองคนเลยแต่อีกคนนึงไม่รู้อยู่ไหน
ตัวเดียวแอคไม่งั้นอะ เอาละพร้อมอยู่ไหนวะพวกมึง
โอ้ยเกือบล่วงแล้วใครมันทำไมมันอินยูอยู่อ่ะพี่พี่ใช้อยู่
อะไรวะ พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยพี่มึงหยุด
อะไร
ใจพี่ไปดิ
แล้ว แล้วมึงไปโหนเล่นทำไมกันแล้ว
ลงไม่ได้
ลงมา
ก็มาก็มาจะลงไปเมื่อกี้เกือบลื่นตก
<laughs>
ไอ้พี่
อืมลูด
ไอพี่
รูด
เลย
ไอพี่อยู่อยู่นิ่ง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 
ไฟโชว์เลย
ลูดโชว์เลย
ไอ้สัตว์โดดลมโดดลมเองเลย
เฮ้ย กดล่มด้วยเหรอ
อ
เฮีย
โดดล่มืโชว์
ม ลงมา
อืมจุ่มตูดเลยลวกตูดอืมไฟลวกตูด
เฮ้ย
ไก่ย่าง
รอไฟ เฮียหลวงปู่เข็มเฮ้ยแล้วหลวงปู่อะไรที่เหยียบน้ำทะเลจืดวะ
หลวงปู่หลวงปู่เข็มเลย
ใช่เหรออันเดียวกันเหรอ
หลวงปู่เข็มวันเหยียบน้ำทะเลจืด
เออแล้วทำไมแกเค็มแท้ๆทำไมแกเหยียบจืดได้วะทำไมแกไม่เป็นหลวงปู่จืดวะเหยียบน้ำทะเลเค็มมาไอ้เหี้ยพอแล้ว
เออ จริงทำไมไม่เป็นหลวงปู่จืดวะ หลวงปู่เข็มแม่งไม่เท่เลย หลวงปู่จืด
ถ้าหลวงปู่อะไรจะเขาเหยียบไฟลืมเลย
หลวงปู่เข็มมันยังไง
เขาเขาเขาเหยียบไฟเหมือนกันเนี่ย
เออเจ็ดเก้าอ่ะโคตรอภินิหารเลยแม่งทำทุกอย่างคนเดียว
เขาเป็นทุกอย่างเลย
เป็นทุกอย่างแล้วคนเนี้ยทำไปหมดเลย ขลังจริง
เทพยังเลยเก่งยังเลย
แต่ชื่อเค็ม
เออ
แต่แกจะเค็มแล้ว ทำไมแกไม่เหยียบน้ำจืดแล้วมันเค็มวะ
กว่าจะรุดของเสร็จ
อยากได้อะ
แม็กซี่อะ
จุดที่คุ้นๆนะ
เฮ้ยจุดนี้คุ้นๆเหมือนเคยโดนโปรยิง
นั่นน่ะสิ จุดนี้โปรชอบเลยเนี่ยแบบโอ้โหภูเขาลูกนู้นก็โล่งตรงนี้ก็โล่งยิงข้ามแม่น้ำสโตงเลย สุดยอด
พัก
ไอ้มันไปมันมันไปไหนวะไอ้ตัวหนึ่งน่ะมึง
ไปไหนต่อดีนะ
พัก
อีกตัว ตายแน่
พักก็จะมีคนล้มในสาม
จริง เฮ้ยโอ
อืมนี่ไงใช่จริงด้วยพูดจริงด้วยไม่ได้พูดโม้
้สมพรปากสมพรปาก
<laughs> ไม่ได้โม้พูดจริง
มันมันยิงใครมันยิงใคร
มันยิงพวกเรา
ยิงมาจากแคมป์ชาลี
ไหนวะแคมป์ชาลีไหนวะ
ไหนวะ
ไม่รู้มันยิงไหนไม่รู้ไกลอยู่
มันมันยิงมา
บนเขาปะน่าจะบนเขา
น่าจะน่าจะบนเขาตรงมาร์กเหลือง
น่ายิงจากบนเขามา
กูกูดูอยู่ไม่เห็นใครเลยอะ
อืม ยิงแล้วอีแอบ
น่าแอบไปแล้วล่ะไม่รู้เหมือนกัน
พวกนี้อีแอบ
เพราะมึงวิ่งต่อมันจะยิงมึงต่อปะ
อ่ะเดี๋ยวผมยิงวิ่งอ่ะเดี๋ยวผมวิ่งต่อผมวิ่งรอ
ไม่ยิงนะน่าจะแบบแอบแอบไปละ
วิ่งรอเลย
เราต้องไปหารูทเพิ่มนะ
วิ่งรอเลย
ไปรู้ในแคมป์ชาลีไปรู้ในแคมป์ชาลีไง
เออปะเข้าไปแม่งรอต้อนรับอยู่
มึง มึงว่ามึงมึงว่ามีกี่คน
เนี่ยสักพักนึงมันก็จะโผล่ตรงหัวเขาเนี่ยมันกำลังเดินมาอยู่
จริง
ไม่ไม่มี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 กูดูอยู่
ลงน้ำปั๊บกูแตก
<laughs>
ว่าแต่เมื่อกี้มันหายหัวไปไหนละ
เออไม่เมื่อกี้ใครยิงมา
จริง
โดนผมเต็มเลย
มาแล้วก็ไป มันจะรู้ตรงนี้จริงดิสภาพแบบกูเข้าไปแล้วเหมือนกูจะตายยังไงก็ไม่รู้
ไม่เจอกูไม่เห็นใครเลย
ระวังนะพี่ ระวังนะพี่มีนะมีมี
กูตามหลังมึงกูตามหลังมึงติดๆมึงไม่มีทางตายเลยครับ
โอเคโอเค
กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็น
พอเข้าไปปั๊บตายคู่ <laughs> เชื่อกู
มี
เอ้ยรอเอ้ยรอกูด้วยดิไม่ไม่ให้กูเข้าไปมั่งเลย
เข้าไปปั๊บตายคู่เลย
มีความรู้สึกมีความรู้สึกเหมือน
จริง
มีความรู้สึกเหมือนถ้าเกิดเปิดประตูไหนประตูหนึ่งแล้วจะ <laughs> แล้วจะหลุดเลยเหมือนจะตายเลย
จริงเหมือนจะตายเลยอันตรายมาก
จะหลุดเลย
มันหัวจะหลุดออกจากตัวเลย
สวัสดีครับ
เราด้วยเราด้วยเราด้วย
ฮัลโหล
รออยู่พี่รออยู่
จะเข้าไปพร้อมกันจะเข้าไปพร้อมกัน
ยัง
มีใครอยู่ไหมครับ
ผมยังรออยู่
กูว่าไม่น่ามีหรอกจริงๆ
มันยังไม่เปิดสักประตูเลยนะแสดงว่าไม่มีคน
จริงมันยังไม่เปิดเลย
ผม
ชนะละ
ผมไม่
เสียง
อืม
เชื่อมัน
ปืนดังมาจากฝั่งแต่เสียงปืนดังมาจากตรงนี้นะ
ใช่แต่เสียงปืนดังมาจากแถวนี้ผมไม่เชื่อ
เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีมันต้อง
แต่ปืนแบบโอ้โหไม่มีใครรู้อะไรเลยอะดูดิ
มันต้องกลัวเรา เฮ้ยกูยังไม่มียาอะไรสักนิด ขอหน่อยดิ
ฮะฮะ
พูดแล้วก็มาเรื่อยๆเลย
ผม
เยอะเลย เอ็ม ยี่สิบสี่
มีคาเอาปะ
ผมอยาก
ไม่เอาจะเอา เอ็ม ยี่สิบสี่เท่านั้น
เฮีย
เรื่องเยอะจริงๆนะมึง
เอาแต่ใจเอาแต่ใจวะ
เลือก
จริง
เลือกกิน <laughs> เลือกเลือกกิน
เลือกกิน เหมือนแบบข้าวผัดหมูแต่กินข้าวผัดหมูร้านนี้เท่านั้นอย่างเงี้ย
ไปแล้วแต่กูต้องการ เอ็ม ยี่สิบสี่เฮ้ย บี ซี โฟ อ่ะมีใครใช้เป็นไหม
ผมใช้เป็นนะแต่ทุกแต่พวกเราทุกคนจะตาย <laughs> ถ้าเกิดไม่เดินออก
เฮ้ยแอร์ airdrop airdrop drop ข้าวเราเลยเจม
ไหนเฮ้ยไป
เฮ้ยขอขอขอเอดับเอดับกูเองอ่ะ
กู
โอ้
กูแม่น
กูกูไอ้ดับกูไอ้ดับ
ยเอดับเอดับ
แม่นกูแม่น
เฮ้ยพีพีโดน
เฮ้ยโดรน
เฮ้ย
โดนดีอยู่ข้างบนหลังคา
มันจบละ
อย่าอย่าพูดนะอย่าอย่า
จบละ
ชนะละ
ไม่เอาชนะ <laughs> ไม่เอาดี
ตาไหนที่กูมีโดนอ่ะ
ไม่เอาคำว่าชนะแล้วด
ชนะละ ชนะแล้ว
ี ไม่เอ
เห็นได้
ไอ้เนี่ย
า ไปไปเอาไอ้นี่ก่อน airdrop ก่อน
airdrop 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 ใน
เอาละ
drop นักแก้วเลยเนี่ย
ไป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 พวกเราไป เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้าย
อ่าไปเลยไปเลยไปเลย
ด้วยวิธีการโผ
ใครถึงก่อนก็มีสิทธิ์อ่ะมีก่อน
รู้จักการขัดขาไหมเตะตัดขาเงี้ย
เปล่านะ ใบแดง
เฮ้ยยาพีมัน <laughs> เก็บปืนวิ่งเลย ไอ้เชี่ยนี่เก็บปืนวิ่งเลยอื ถ้าอย่างนั้นต้อง
คนก็มีคนดิ
เจมทำสิ่งนั้นเจมทำสิ่งนั้น
ปาระเบิด ได้ปีอะไรอ่ะ
เออฟอร์ซ่า
กรอซ่า
ที่เหลือไม่มีอะไรเลยไม่มีเกาะไม่มีอะไรให้ด้วย
กูใช้กูใช้กูใช้
ไม่เห็นน่ากินเลยขอซะ
อืม กูใช้เอง
คุณตีวาวนะ
กูชอบใช้ปืนขี้ ขอลูกเจ็ดหน่อยนะไม่มีเลยว่ะ
แล้วไม่เคยยิงอาร์คใส่พวกมึงวะ
ฮะ
เพื่อเรายิงแกล้งกันเปล่า เป็นไปได้นะ
ไม่รู้อะไม่มีใครถืออักนะเมื่อกี้ผมถือเฮ้ย
นี่ไง
อันนี้ใครไม่รู้
บนเขาบนเขา
ยิงมึงเหรอ
S E S E เออ
อ๋อผมมองไม่เห็นนะมันอยู่ผมอยู่ข้างล่างต้นไม้บัง
น่าน่าจะเป็นไอตัวแรกนะ
กูมองไม่เห็นเหมือนกัน
ที่มันยิงเราอ่ะ
ขนาดกูมีโดรน
โดรนนะโดรนโดรน
โอ้ยรัวรัว
อ๋อตรงนู้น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 
มีคนมีคนมีคน
น่าจะมีตัวเดียว
เห็นเห็นเห็นไฟอันเดียวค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 นเดียว
กูกูขึ้นสูงนะกู
แค่คนเดียว
คนเดียวเหรอ
ขึ้นสูง
คนเดียวคนเดียวคนเดียว เดี๋ยวกูดูอีกกูดูอีก
อืม พี่มึงดูมึงใช้โดนกลางที่โล่งเลยเพื่อน
อุ้ย
มัน
ไปข้างหลัง
หลัง
มันอยู่ไหน
ข้างหลังข้างหลัง
หลัง
โอ้โหข้างหลังกูเลย
ไม่ตาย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 
ถีม
กูกู cover อยู่กู cover อยู่
เจ็ดอุ้มพี่เป๊ะนะ
รอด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 ชุบชุบได้ชุบได้ชุบได้
อยู่ไกลมากเลยพี่
เก็บเก็บ
ผมกำลังวิ่งไป
อ่อนแอมากเลย
ผมกำลังวิ่งไป
ต้นไม้ที่กู mark อ่ะ
อยู่ไกลมากแต่ผมกำลังไป
เอา
มีอีกมีอีกมีอีกตัวหนึ่ง
ที
ไปชุบไปชุบ
ม
ผมกำลังไป
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
ตรงไหนต้นไม้เดิมเหรอ
กำลังไป
กูไม่รู้แถวๆนั้นแหละแถวๆนั้นแหละมีอีกตัวหนึ่ง
ผมกำลังไปพี่พีออกมาจากควันพี่อยู่ในควันต่อไป วิ่งวิ่งก่อนนะควันจะหมดแล้วควันนี้
ขวาแม่งอ้อมมาว่ะกูกูรออยู่มันไม่เห็นกู
กูดูให้กูดูให้
มันมันมี
อ๋อโอเค
หน้ากูหน้ากูมันจะตุ๋ยมึงอะ
มันยิงใส่อยู่กลางป่าตัวนัดหนึ่งเมื่อกี้
กูยิงนะ ลากโอ้โห
ไอ้ที่นี่ตายแล้วเจมเหลืออีกที่หนึ่งข้างหลังอะ
เออ โอเคโอเค กูวิ่งหนีละกูวิ่งหนีละ
อ๋อมันโดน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 อีกที่หนึ่งยิง
โอเคโอเคโอเค
เออตรงตรงที่กู mark ตรงที่กู mark ตรงที่กู mark ดู mark เขียว
ไอไอเฮียที่กู
mark เขียว
mark เนี่ยมันตายไปแล้วนะ
mark เขียว
เออตายแล้วเราอ้อมมะเราอ้อมมะไม่มาทางกูวิ่งตามกูมา
mark เขียวตรงตรงนู้นอะนะโอเค
mark เขียว
เอยเอยวิ่งตามมาวิ่งตาม
มาเขียว
เออตี้ตี้หนึ่งเลยเป็นตี้เลยข้างบน
มาที
เอ้ย
เออเออวิ่งวิ่งตามมา
รับทราบ
สี่คนสี่คน
รับทราบ
เราวิ่งเราวิ่งเข้านี่ไหมเนี่ยเนี่ย
ว่าแต่ไอตัวเมื่อกี้มันมันตายตรงไหนวะ
คนที่กู mark เนี่ย
กูยิงจำไม่
ไปนั้น
จะเอาอะไรอย่างมันนะ
ได้ เอาของก็ดิพวกลูกเจ็ดโหบนเขานู่นเลย
ไอ้น้อง
บนเขานู่นเลย
ไอ้ mark mark เขียว mark เขียว mark เขียว
ใช่ใช่ใช่
เป็นตี้เลย
snipe อ่ะอย่าอย่าเล่นเลยบอยคาทุกตัวเลย
เนี่ยจะอยู่นี่เจอเจอศพแล้วเจอศพแล้วเจออยู่นี่น้องกูเนี่ย
นู่นมันวิ่งมาแล้ว
นี่น้องกูนี่
โอเคโอเคโอเคมีมีลูกเจ็ดปะ
มีมีมี
เออเดี๋ยวกูดู
ใคร smoke วะเฮ้ยเราไม่กูว่าเรา
เดี๋ยวกูดูให้ เอ้ยเดี๋ยวกูดูให้แป๊บนึงแป๊บใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น
ต้องไปชดต้องไปยิงต้องไปยิงมันว่ะ
เฮ้ยใครยิงใจเย็นดิ
ใจเย็น
โอเค
อ่ะอ้อม
กู
พร้อม
ไปนู่นละไปนู่นละ
อยู่คนเดียว
mark เขียว mark เขียวนะอ้อมไปไกลเลยอ้อมไปนู่นเลย
โอเครับทราบ
คนหนึ่งแค่คนเดียวนะ
หมดเลยใช่ปะ
รับทราบรับทราบรับทราบ
เราเอาที่เหลือ
ไม่แค่คนเดียวไอ้ที่เหลือยังมองมึงอยู่
ไอ้บอยมัน
จริงพี่
ดูมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
อ้อมไปแล้ววะ ไอ้บอยมันเห็นมึง
เนี่ยตรงเนี้ยยังมองมึงอยู่ยังมองมึงอยู่ไอ้ที่เหลือเนี่ยอ้อมอ้อมไปนี่แล้วอ้อมไปนี่แล้วเนี่ย
ตรงแค่ตรงแค่ตรงแค่อืม
ตีนเขาละตีนเขาละ
เออมามาข้างไหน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 
โอเค แม่กูกูยิงไล่แล้วกู
มาร์คมาร์คไปเลย
มามาไอ้เหี้ยอ้อมเรื่อยๆมาอ้อมเรื่อย
ยิงไล่กูยิงไล่ให้ละ
มามามาอ้อมเรื่อยๆนะนี่ตรงนี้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 มันมองมึงอยู่มันมองมึงอยู่
เดี๋ยวนะ
ตัวเดียวแค่ตัวเดียวบอยแค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวข้างหน้าตัวเดียวหน้ามึงเลย นี่เออ
สวย ไม่เดียวแล้วไม่เดียวแล้ว
อุ้ย กูแย่ละ
Jesus ต้นไม้ต้นไม้
ตรงไหนวะตรงไหนวะพี่
โอ้โหมีกี่ตี้เนี่ย
ไม่ไม่ไม่กูมองไม่ได้กูมองไม่ได้กูโดนวงกูโดนวง
โอ้โหขวาก็มีซ้ายก็มี
ไปโดนโดนตีขวาด้วย
ไปวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียววิ่ง
เอามีตัวหนึ่งลบมีตัวหนึ่ง
โอ้
อย่างเดียววิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว
โดนโดนตีขวา มีตัวขวาด้วยเก้า
ปอ ย ปอยช่วยด้วย
โอ้ย ชุบได้ปะตรงเนี้ย
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วงวงต้องไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันยิงอยู่
โอเคโอเคโอเคไปเลยพี
ที่ไปกันอีก
วิ่ง
อ่ะแล้ว
วิ่ง
ไอพี
แล้วไป
มาวิ่งมา
ต้องชุบกูก่อนพีต้องชุบกูก่อน เชี่ยจะรอดไหมเนี่ย
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
กูกูว่าไม่ไหวว่ะ
ตายตายตาย
ไอ้เฮียไม่
ฮึบ
ตายวง
น่ารอด
ตายวงตายวง
ฮึบ ห้าสี่ สาม
สาม
เอ้ยลุกได้อยู่นะลุกได้อยู่
สอง
หนึ่งเก็บปืนวิ่งได้ปะเก็บปืนวิ่งได้ปะ
ตื่นกูต้องพัน กูพัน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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ปล่อยผมไป
ไม่รู้แหละกูไปละ
บ๊ายบาย
โอเคโอเคไปเลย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 
กูไม่มีอะไรพันอ่ะกูไม่กูกูไม่มีอะไรพันกูไม่มีอะไรพัน
กูกูต้องพันกูต้องพันกูต้องพัน
กูต้องวิ่งเข้าวง
ไปเลย
ถ้าพี่ถ้าถ้าถ้าพี่อยากเอายาเอามาเอาที่ศพผมได้ถ้ายาไม่พอ
เอาเลยเพื่อนอย่าตายนะ พี่พี่มีพี่มีพี่มี
อ๋อ้
โอ ชิต
อืมศูนย์ damage
ศูนย์ zero ไม่ได้ไปเกต
อืมศูนย์ damage
เชี่ยบอยมึง
เฮียกูอยู่กูอยู่คนเดียวเลยเนี่ย มันอยู่หน้ากูอีกตัวเดียวตัวสุดท้ายละมากูหน่อยดิ
กูอยู่กับมึงกูอยู่มึงกูอยู่หลังมึงกูต้องหิวก่อน
วิ่งวิ่งมากูหน่อยดิ
กูต้องหิวก่อนไอ้เชี่ยจะตาย
เอาฮิวก่อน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 
อยู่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 
แต่พี่มียาปะ
กูยิงไปเยอะมากกูยิงไปเยอะมากเลยแต่ไม่มียาเลย
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยกูไม่มียาเลยสักขวดมีแต่ยาน้ำ
โอ๊ย ฮะ
กระสุนแสกหน้าได้ไง
โอ้
ตายหมดตายหมดตายหมด
มันยิงมาได้ไงวะ
โอ้
กระสุนมันแสกหน้าพี่
ไม่ มัน
ขอ
ได้ยังไง
อยู่อีกด้านหนึ่งของภูเขามันยิงกูตายเฉยเลยงง
<laughs>
<laughs> เกมดี
ไม่รู้
จู่จู่
กูอยู่ล่างเขาแต่มันมันกูโดนยิง
เจมเจมวิ่งเข้าวงก่อนค่อยชุบวิ่งปั๊มวิ่งเข้าวงก่อนนะวงบีบแล้ว
จู่ๆกระสุนก็แสกหน้าพี่เจมส์เฉยเลย
ตรงไหนวะมันตายตรงไหน
อ่ะปั๊มยาก่อนปั๊มยาเจมปั๊มยาทันปะทันปะ
โอเคโอเค
เฮ้ยกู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 ไม่มียากูไม่มียา
ปั๊มยาทันปะ
ทันทันทัน
ข้างหน้าเนี่ยข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยไหนวะเนี่ย
โอเคโอเคขอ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 ยาหน่อย
กูกูปั๊มยาอยู่กูปั๊มยาอยู่
รีบเก็บรีบเก็บรีบไปพี่วงบีบ เดี๋ยวค่อยไปหิวข้างในก็
เฮ้ยวิ่ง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 
กูไม่กูไม่มียาแบ่งพวกมึงนะกูไม่ได้รูทเลย
กูกูกูมีอยู่สี่อันอะ
มีสี่
กู
โอ้โห
อันเหมือนกัน
มีสาม
ทางกู
กูมีสี่
กูมีสาม
ต้องไปทางไหนวะเนี่ย
เดี๋ยววิ่งตามกูมาดิ
โอ้โหทาง
เดี๋ยวข้างหน้ามีข้างหน้ามีบอยข้างหน้ามี
เขาวิ่ง
พร้อมจะตายทุกเมื่อ
เขาต้องเราก็ต้องไปฆ่ามันบอกว่าวะ
กูปั๊มยาอยู่กูจะตายมัน
เอาไอ้เชี่ยบนเขาเหรอหรือว่าอะไร
เอาเชือกบนเขาก่อนเนี่ย
โอ้ เฮ้ยพี่พีเสียงขวามือเสียงขวามือเสียงขวามือ
บอยบอยลอง
เฮ้ย
ขวามือ
เสียงขวามือพี่พีมันอยู่ขวามือ
สวย
โอ้
เหี้ย
อืมซ้ำมันเอายาไอ้ไม่ต้องละ
กูไม่ กูไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยว่าว่ามันอยู่ไหน
มึงต้องเปิดเสียงวิ่ง
<laughs>
เปิดแล้วเปิดแล้วไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไง มึงเปิดดังสุดปะล่ะ
เปิดดังสุดเลยมาดูในไลฟ์ดิ
โอเคโอเคโอเค
กูมีโดนนะบอย
เฮ้ยถ้างั้นปลด
บินบินบิน
เช็ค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 
ปล่อยดิ
บิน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 
เช็คอะไรก็ได้พี่
ปลดปลดปล่อยสายลับ
ต้องบินแล้ว
เอ้าโดนโดนอ๋อโอเค
ได้ได้เช็ค
ไปไหน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ใช้ได้
เออ
ต้องมีที่เฉย
เอาสแกนดูทุกหินทุกหินเลยนะ
ข้างหลังมีคนมึง อ้าวเฮียโดนวงตาย
เอามันตายไปแล้วเออ
เก็บยา
พี่เช็คก้อนหินใกล้ใกล้ใกล้ๆตัวเองก่อนไหม
เอาเอาแบบใกล้ๆเราใกล้ๆก่อน
เอ่อตรงนี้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 ตรงที่ mark ตรงที่ mark
ใครปาระเบิดไฟมาวะ
ตรงที่ mark ตรงที่ mark
มีคนปาไฟมา มันเห็นเราก่อนว่ะเพื่อนๆ
เอ็มกูมีเพื่อเด็ดเยอะมาก
เฮียมันมีแต่ต้นไม้มองไม่เห็นเลยว่ะ
เพื่อเด็ดเยอะมากเลย
ไม่เป็นไรพี่บินบินบินต่ำ
กู
เฮ้ยนี่
มาดูก็ได้
กูไปนะ
นี่นี่นี่หน้าเราหน้าข้างข้างเลยข้างเลยมันยังไม่เห็น
ไกลปู
มันยังไม่เห็นเรา
กูกูไป
สองตัว
เข้าวงก่อน
ไกลปูกูเข้า
สองตัว
เข้าวงก่อน
วงก่อน
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
กูต้องเข้าก่อน
ผมวิ่งมาแล้วนะ
นะ
โอ้ย เฉียดหัวไปสองมิล ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย เพื่อนๆฝากด้วย
การยิงแบบเล็งอยู่ขี้ขวาข้าง
<laughs> โอ้เพื่อนไม่ไหวเดี๋ยวกูกูแบกเองกูแบกเอง
ช่วยด้วย
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูกูแบกเองกูแบกเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจม
ขบวนสอง
ใช่
เจมแชมป์เจมแชมป์เจมแชมป์
สามตัวแล้วเว้ยพี่เจม
กูแบกกูแบก
เราเรา
เยอะมากเลยเว้ย
สี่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 สามเหลือเหลือเหลือแค่พี่กับมันอะเอ้ยเหลือเหลือ
เรา
สองตีว่ะสองตีสองตี
ตีตีด้วย
อย่า
เออเราส่งเจมแชมป์อะไม่เป็นไรมันเข้าไปไม่ได้หรอกเจม
โอ้โห มันมันเหลือ
มันเข้าไปหาไม่ได้
พี่เจมหัว
มันมันเฮ้ยหนึ่ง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 เอ้ยสอง
หัวพี่หลุด
แต่มึงกดมึงล่วงหมดอะดูดิ
เฮ้ยแป๊บนึง
เฮ้ยหนึ่ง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 ตอนนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ตึง
เหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่งว่ะเจม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งตอนนี้ซ้ายซ้ายพี่ตัวหนึ่งขวาพี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ย มึงพวกมึงบอกกูด้วยนะ
ซ้ายมึงตัวหนึ่งซ้ายมึงตัวหนึ่งเออที่ไปเก็บบอก
มึงบอกมึงสั่งกูเลยมึงสั่งกูเลย
พี่ พี่โดน
เรา
บอย
เจม
แซนด์วิชอะ
เราเราส่งเจมไปเป็นแชมป์อะดูดิ
กูยังไม่ทันได้แชมป์
เออเราส่งเจม
พวกกูโคตรรักมึงเลย
เลยพวกมึง เออเดี๋ยวกูจะทำ
อืมตอนนี้พี่โดนแซนด์วิชละ
กูจะทำให้พวกมึงไม่ผิดหวัง
ซ้ายกันปะมันจะอ้อมมายิงมึงปะ
สายก่อนใช่ปะ
พี่พี่ปา smoke ไปหามันแล้วแล้วแล้วให้มันเล็งไง
ไอ้ที่แบบ
ปา smoke ไปหาสักตัวนึงให้รอให้มันเล็งกัน
เออมันให้มันสู้ให้มันสู้กันให้มันสู้กัน
เออ
เอ้ยมันสู้กันอยู่มันสู้กันอยู่มันสู้กันอยู่
ให้ให้มันสู้
สู้มันอยู่ปล่อยปล่อย
smoke
รอก่อนรอก่อนรอ
เจมเจม
อย่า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 โอ้โห
ก่อนรอ รอ ไม่เจง
smoke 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 smoke
มันรู้มันจะ
มัน
อยู่หลัง
รู้
รู้แล้วมันรู้แล้ว
หินเนี่ยหินไปอยู่ที่หินเนี่ยไปอยู่ที่หินไปอยู่ที่หิน
มันรู้แล้วว่ามึงอยู่เนี่ย
เนี่ยปีนหินเลยเจมส์เนี่ย
ปีนหินมันปีนไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ปีนขึ้นไม่ได้ขโมยน่ะ
เนี่ย เนี่ยมุมเนี่ยมุมเนี่ย
แพ้
ไอ้ซ้ายมือมึงกันมาซ้าย
ปีนได้เลย
ซ้าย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 เห็นไหมนะ
มือมึงอ่ะ
ไหนวะ
ต้นต้นไม้อะเจม
ปั๊บปั๊บปั๊บ ถ้าแพ้กูโทษมึงนะบอย ก้อนหินอึ๊บ
เออมุมดีเลย
นี่แหละส่องเลย
เนี่ยซ้ายซ้ายเลยเห็นไหมนะ
อย่า สไนเล็งมันเอาสไนเล็งมันเอาสไนเล็งมัน
รอก่อนรอก่อนรอก่อนไหมดูดูขวาก่อนไหม ไหนไหมขวามา
มาแล้วขวาก็มา
อย่าลมกูพอ
มันลุมเนี่ย
นอนนอนนอนได้ปะนอนได้ปะ
มันมันเห็นใครก่อนมันก็ลุมคนนั้นแหละ
นอนยังไงอะ โอเคหน้าหนึ่งซ้ายหนึ่ง
มามันลุมมึงแน่
ไม่เห็นใคร
เฮ้ยซ้ายมา
ไม่เห็นใครก่อนมันก็ลุมคนนั้นน่ะ
นี่ไ
ขวามือ
ไอ้คนสุดท้าย
ง
รอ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 
โอเคโอเคโอเค
รอก่อนพี่มันไม่รู้ว่าพี่ตรงหลังหิน
มันไม่รู้เออมันไม่รู้มีลงนี้
มันอยู่ตรงหลัง
เด็กกูเหี้ยเด็กกู
โอเคมันรู้ละมันรู้มันรู้ละตอนนี้มันรู้ละ
ต้นไม้ โอเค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 
เห็นแล้วมึงไม่เห็นมึงละ
มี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 พี่มีระเบิดไหม
มึงอยู่ในวงมึงมึงรอมึงรอ
กูมีระเบิด
พี่มีระเบิดไหมปาปาไปก้อนหิน
มีระเบิดปะ อย่าปานั่นแหละนั่นแหละ
งะคลิกคลิกอากดอาค้างกดกดกดอาเออสาม
ง้างดิ
อย่าปาพลาดนะ
ว้าว
ไม่ถึง <laughs>
เชี่ย
ไม่เหลือเออมีอีกป่ะมีอะไรอีกป่ะไปเลยวงอยู่ที่มึง
ไม่เป็นไร รอรอเดี๋ยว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 
โอ้โห
วงอยู่ที่มึง
วงกูวง
รอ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 
วงอยู่ที่มึง
โอ้โห
รอเดี๋ยวมันต้องมามันต้องมา
ฟอร์มแชมป์
<laughs> มันต้องมาพี่
ผมแชมป์แล้ว
ต้องให้มันโดนวงบีบก่อนอะเจมให้มันเจ็บก่อน
มัน
ได้
มันต้องมามันต้องมา
คือตอนนี้ถ้ามึงจะแพ้ได้คืออะไรรู้ว่ามึงโดนเขาหัวนัดเดียวแล้วตายเลย <laughs> ผมไม่มี
จริง เฮ้ยอย่ากดดันกูไปไปไป
โผล่มุมอื่นไหมมึงโผล่มุมอื่นไหม
ขอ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 
โอเคเงียบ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 
ระเบิดก่อนไหม ปาระเบิดให้มันหมดก่อนปะ
ไม่ผมผมผม
ลองดูอ่ะ
กู
ผมผม
ลองดู
มีแต่ระเบิดแสงไอ้เหี้ยแป๊บนึง
ซี
แล้ว
ไอ้ปลาปลา
โฟอ่ะ
ระเบิดแสงซีโฟ
ปลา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 แฟดให้มันงงกันเลยปลาแฟดให้มันงง
ซีโฟมาทางนี้ ขาวขาว
ขาวแม่มึงดิ
ขาวขาวไม่ใช่มันขาวมันเลยไม่ออก
มันต้องวิ่งมันต้องวิ่ง
อย่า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 
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มึงปาควันไปด้าน
รอวงบีบ
กู
ซ้ายก่อนปะ
รอวงบีบ
กูกูรอมันวิ่งก่อนแล้วกันกูรอมันวิ่งก่อนนั้น
หลอกมันหน่อยปะ
รอไล่รอวิ่งรอวิ่ง
รอพี่รอรอ
อย่าวัดอย่าวัด
โอเคโอเค
มันต้องออกมันต้องออกยังไงมันก็ต้องออก
กดดันกดดัน
อย่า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 
กูกดดันมันก็ต้องกดดันอ่ะ
เจมนัดเดียวปิดวิญญาณเลยนะหัวมึงอะ
กูรู้กูรู้
ไอ้มันเล็ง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 
กุ้งมึงตายเลยนะ
เฮ้
โอ้
ย
ไอ้ยังบอกแล้ว
เนี่ย อันอันสุดท้ายได้แชมป์อืม
ไอ้เหี้ยพี่มี
แถวผม
damage จังวะ
เออกูดูแบบน่าจะมีแล้วล่ะ
อืม
เฮ้ยแต่กูช่วยมึงนะพวกมึงอะแฮกซอ
<laughs> ใช่แล้ว
เออกูพวกกูกูกับ
ดูเปล่า แฮกซอลิดอะ
อ
กูกับมึงนี่จูกับพี่นี่ช่วยมึงวิ่งไม่ได้เลยนะ
ืม
ใครมึงดูสุดท้ายนะกูไม่บอกพวกมึงมึงตายไปแล้ว
จริง
เดี๋ยว damage ผมศูนย์
ไอ้บ้าไอ้เหี้ย
<laughs> damage แบบนี้ report เลย
มาเดินเล่น
โอเคครับคุณผู้ชมครับในที่สุดก็ทำได้แล้วนะครับสำหรับการพาเจ้าพีนะครับมาแชมป์ในเกม พับจี นะครับ รู้สึกดีใจมากๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ารับชมนะครับวันนี้คลิปจบแล้วครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ